linglingkwong ศิริลักษณ์นะครับและคุณออมกรณพัฒน์นั่นเองนะฮะว้าวเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ
ว้าว ทั้งสองคนสวยมาก ๆ เลยค่ะ
ว้าวอย่างที่บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหลิงหลิงและคุณออมนะครับก็ได้ฝากผลงานไว้ให้ทุกคนนะฮะที่นะฮะบอกว่าได้รับความนิยมมากๆและมีแฟนๆนะครับทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะแล้ววันนี้ครับเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนะฮะของงานเวยปัวกาล่าในวันนี้ที่จัดที่ประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอเชิญด้านนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตเรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะครับ
ดี เดี๋ยวถ่ายรูปกล้องกลางตรงนี้เลยนะคะ กล้องกล้องนี้ค่ะ
โอเคครับขออนุญาตมองกล้องกลางได้เลยนะฮะได้เลยนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับทุกคนครับ
ค่ะ linglingkwong นะคะ ก็ดีใจมากที่ได้มาเหวยปัวคืนนี้ค่ะ ค่ะก็ออมก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับผมนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับสุมาเซียนดิมันตะเต้าหลายขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สวยกันมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปตรง backdrop ฝั่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปพักกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ